จะพาไปดูที่ปทุมธานีครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเราเคยได้ยินข่าวนะครับว่าชาวเมืองปทุมเนี่ยจะได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ครับ
ซึ่งเขาซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปฉีดให้กับคนในพื้นที่ปรากฏว่าการบริหารจัดการในการฉีดวัคซีนแหมมัน
อืม
ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนไปเบียดเสียดยัดเยียดกันเต็มไปหมดเลยครับเต็มลานที่จอดรถของห้างสรรพสินค้าที่เขาเปิดให้ฉีดวัคซีนแบบนี้หลายคนกังวลกันต่อเลยครับว่าก่อนจะได้รับวัคซีนเชื้อโควิดจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอย่างกับไปดูตั๋วคอนเสิร์ตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม
เข้าไปเนี่ยหลายต่อหลายคนตอนแรกก็เรียงคิวกันดีครับแต่พอไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมมากพอแล้วกัน เลยทำให้ไม่สามารถรองรับจำนวนประชาชนที่หลั่งไหลเข้าไปเพื่อจะฉีดซิโนฟาร์มที่นั่นได้นะครับก็เลยกลายมาเป็นภาพแบบนี้ครับเราเห็นจากภาพมุมสูงบางมุมเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่แพนจากซ้ายไปขวาเนี่ยฮะเห็นแบบโอ้โหหนาแน่นจริงๆไม่เรียกว่ามีระยะห่างเลยล่ะครับ
ครับ
แบบติดติดติดกัน เพื่อที่จะไปรับวัคซีนนะครับจากคลิปนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนที่ฝ่าแนวกั้นเข้าไปเพื่อรับการต่อแถวด้านในอาคารในการฉีดซิโนฟาร์มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งคนแน่นขนาดครับเบียดเสียดกันเสี่ยงต่อการแพร่ของเชื้อนะครับ ด้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านสุริยาธรรมศาลาครับบอกว่าคลิปที่ปรากฏอยู่ในสื่อนั้นเป็นภาพของชั้นใต้ดินของศูนย์ฉีดในวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ 4 กันยายนนะครับส่วนภายในอาคารเนี่ยเขาก็จะมีการลงทะเบียนไปจนถึงการพักคอยหลังการฉีดวัคซีนจะมีการจัดเนี้ยในอาคารค่อนข้างดีครับคุณผู้ชมจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
แต่นอกอาคารก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยจะเห็นเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ ในอาคารก็จะมีแบ่งเป็นโซนนะครับอันนี้ตรงตามมาตรการของกรมควบคุมโรคแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกไม่ให้เบียดเสียดแบบด้านล่างนะครับ
พวกเจ้าหน้าที่ดูแล้วเนี่ยคนที่มาตั้งแต่เช้าเนี่ยครับเขาไปดึงเชือกออกอันเนี้ยพอคนที่มาที่หลังเนี่ยก็เกิดความสับสนนะฮะมีเข็มหนึ่งเข็มสองอันนี้เข็มหนึ่งของสองแยกไม่ออกก็ไปรวมกันไปเลยก็เลยไปเกิดความแออัดจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเพราะหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายสักแป๊บเดียวก็โฟเหมือนเดิมนะครับ
ทางท่านสุริยาบอกว่าแป๊บเดียวก็สามารถจัดการได้แต่ก่อนแป๊บที่ว่าเนี่ยแหละครับเป็นภาพแล้วก็แชร์ไปในโลกออนไลน์หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับด้านองค์กร
ครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลนครรังสิตแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเปิดให้ประชาชนที่เขาลงทะเบียนเอาไว้มารับวัคซีนทางเลือกนะครับโดยให้ดำเนินการฉีดนอกโรงพยาบาลก็มีบริเวณห้างสรรพสินค้า2แห่งครับที่เป็นห้างใหญ่ๆทั้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เซียรังสิตนะครับเริ่มทยอยฉีดตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์อันนี้ฉีดให้กับผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับนี่ขนาดลงทะเบียนไว้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเปิดฉีดแบบ
อืม
เป็นการ
Walk in
ใครก็ได้ walk in เข้ามาเนี่ยโอ้โหน่าจะแน่นกว่านี้นะครับ
อืม เยอะกว่านี้
แสดงว่าจุดที่ รองรับประชาชนด้านนอกเนี่ยก่อนที่จะเข้าขั้นตอนแรก
ค่ะ
เนี่ยตรงนั้นอาจจะมีปัญหาอาจจะต้องไปจัดพื้นที่ตรงนั้นให้เรียบร้อยหน่อยนะฮะมันเสี่ยง
ครับ และอาจจะต้องแจ้งนะครับใครที่ลงทะเบียนไว้หมายเลขไหนถึงหมายเลขไหนมีสิทธิ์เข้ามาในวันนั้นนะครับ
ครับ